เชื่อว่าหลายคนคงเคยเข้าไปดูรีวิวลำโพงแอมหรือว่าเครื่องเสียงต่างๆ จากคลิปวิดีโอ เพื่อที่จะตัดสินใจว่าคุณภาพเสียงนั้นดีหรือไม่ดี ควรที่จะซื้อหรือไม่ซื้อ และส่วนใหญ่พวกที่เป็นเครื่องเสียงยี่ห้อนั้น พอเราฟังเราก็จะรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปด้วย แล้วก็มักจะตัดสินใจซื้อในที่สุด แต่ตรงนี้ลองคิดดูดีๆนะครับว่า เวลาที่เราไถมือถือไปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอ แสดงถึงประสิทธิภาพของเครื่องเสียงต่างๆ เหล่านั้น ที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกเคลิบเคลิ้มนั้น จริงๆ แล้วเสียงที่เราได้ยินนั้นน่ะออกมาจากอะไร ซึ่งก็คือเป็นเสียงที่ออกมาจากลำโพงของโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง ถ้าเราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันมีเสียงแหลม มีเสียงเบสเสียงอะไรดูแล้ว ผสมผสานกันดีมากๆ นั่นแสดงว่าจริง ๆ แล้วอะไรดีกันแน่ครับ เครื่องเสียงแบรนด์เนมดี หรือว่าลำโพงของโทรศัพท์มือถือของเราดี น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันทำให้เรานั้นเคลิบเคลิ้มไปด้วย แต่หลายคนครับอาจจะให้เหตุผลว่าเครื่องเสียงที่มียี่ห้อต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันมีระดับคุณภาพเสียงที่ดีทำให้การบันทึกเสียงภาค Input นั้นออกมาดี ภาค Output ที่ออกมามันก็เลยดีด้วย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราเปิดคลิปเพลงจากสื่อที่บริการเสียงเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YT หรือช่องอื่นๆ เวลาที่ระดับเสียงในคลิปนั้นเป็นเสียงที่มีความละเอียดสูง เราก็จะเปิดได้เต็มที่แม็กซิมัมประสิทธิภาพเท่ากับลำโพง เท่ากับย่านความถี่ที่ลำโพงของโทรศัพท์มือถือเราจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้นั่นเอง สังเกตไหมครับว่าเรามักจะไม่ค่อยอินหรือชมว่าเสียงดี กรณีที่เราเปิดคลิปเพลงต่างๆ เหล่านั้นจากช่องเพลง แต่เรามักจะเคลิบเคลิ้มเมื่อเราฟังเสียงจากแบรนด์เนมของเครื่องเสียงหรือแอมป์ต่างๆ แต่จริงๆแล้วเสียงที่เราได้ยินนั้น ถ้าเกิดเสียงดีจริงๆ เราก็ต้องชม speaker ของโทรศัพท์มือถือของพวกเรากันเองด้วย สรุปแล้วที่เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณภาพของเสียงดีหรืออะไรกันแน่ น่าคิดนะครับ ลอง leave comment เอาไว้ครับ โชคดีครับ